เหรียญพญานาค เหรียญแห่งความร่ำรวย และเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเหรียญดีๆนะครับ ที่มีพุทธคุณสูงในราคาที่ไม่สูงเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ ครบรอบวาระหนึ่งร้อยปีของกรมชลประทานนะครับ เหรียญนี้เนี่ยด้านหลังของเหรียญเนี่ยเป็นตราองค์พญานาคสององค์นะครับ เขาเรียกกันว่านาคคู่นะครับกำลังพ่นน้ำอยู่ ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความร่ำรวยนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญแห่งความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความร่ำรวยนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็เป็นรูปเทวดาถือพระขรรค์นะครับ แสดงถึงการมีเดชมีอำนาจนะครับ อยู่ในซุ้มประตูที่มีความมั่นคงนะครับ เหรียญนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญที่เกี่ยวกับองค์พญานาค องค์พญานาคเนี่ยจะมีพุทธคุณในด้านของ ความร่ำรวย โชคลาภ แล้วก็เสริมดวงชะตาในหลายๆด้านนะครับ ซึ่งเหรียญเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาก็ไม่ค่อยแพงด้วยนะครับ ปัจจุบันสภาพสวยๆเนี่ยราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ควรบูชาอย่างมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เหรียญพญานาคต่างๆในเมืองไทยเนี่ยก็มีราคาแพงทั้งนั้นนะครับ ราคาอย่างน้อยต้องห้าร้อย พันหนึ่งขึ้นไปนะครับ ถึงจะเจอเหรียญแบบดีๆแพงๆเจ๋งๆนะครับ แต่เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญพญานาคคู่นะครับ ที่ช่วยเสริมดวงชะตาทางด้านความร่ำรวย การมีโชคลาภ การมีเสน่ห์ แล้วก็การทำมาหากินอย่างคล่องแคล่วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มีพุทธคุณสูงมากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาของเหรียญอยู่แค่หลักร้อยกลางๆเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจเหรียญนี้เนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับ เหรียญนี้ ยังมีให้แบ่งปันเพื่อนๆได้อยู่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันทางร้านเราก็เหลืออยู่บ้างนะครับ ก็หากใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับ แล้วก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีพุทธคุณสูงนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับองค์พญานาคก็เรื่องโชคลาภเรื่องการงานเนี่ยต้ององค์พญานาคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ต่อไปเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดอ่ะท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อพัดเนี่ยถือว่าเป็นพระที่มาแรงมากๆนะครับ มาแรงแซงโค้งเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ทางร้านก็ยังมีเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัตินะครับของท่านหลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งหลวงพ่อพัดเนี่ยก็เป็นพระที่เกจิที่เก่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นเจ้าของคลังสมบัติคลังสวรรค์นะครับหากใครได้บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าชีวิตดีขึ้นหลายคนนะครับหลาย มีหลายคนทักมาบอกว่าถูกหวยมีโชคมีลาภอะไรมากมายนะครับจากการ ได้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับและเหรียญนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดก็ยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ ก็หากท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับเหรียญยังอยู่ในกล่องแบบเดิมๆไม่มีการผ่านการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ โอเค ต่อไปนี่ครับอ่ะสำหรับใครที่เป็นสายปู่ฤาษีนะครับเหรียญบรมครูปู่ฤาษีนะครับพระครูประหลัดสุชานนท์กิติเมธีนะครับวัดเขาแก้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ปู่ฤาษีอ่าที่มีความสวยงามนะครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อันนี้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์แปะไว้อยู่ นะครับ นี่เหรียญปู่ฤาษีนะครับหลายคนอาจจะบูชาปู่ฤาษีก็ต้องเหรียญนี้ นะครับนี่เป็นเหรียญทรงอาร์ม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตราหนุมานเชิญหนุมานนะครับหนุมานเนี่ยหมายถึงฆ่าไม่ตายเป็นอมตะมีอิทธิฤทธิ์มากนะครับและที่สำคัญเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหนุมานเนี่ยเป็นเจ้าแห่งเสน่ห์ด้วยนะครับหนุมานเนี่ยเป็นเจ้าแห่งเสน่ห์ด้วยเพราะว่ามีภรรยามากหลายพันคนเลยทีเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ ห้าพัน คนนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเจ้าแห่งเสน่ห์ยิ่งกว่าขุนแผนอีกนะครับและหนุมานเนี่ยก็เก่งเรื่องการนำทัพเก่งเรื่องการต่อสู้เก่งเรื่องการ ควบคุมไพร่พลด้วยนะครับแล้วก็ฆ่าไม่ตายฆ่าเท่าไหร่ก็ฟื้นโดนลมเท่าไหร่ก็ฟื้นนะครับเหรียญนี้เนี่ยด้านหน้าก็เป็นบรมครูปู่ฤาษีหมายถึงผู้มีวิชามีปัญญามีความรู้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นหนุมานนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครมาสายนี้ก็ต้อง บูชานะครับเพราะว่าเหรียญนี้ก็ปัจจุบันราคายังไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับหากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับนี่เหรียญนี้ก็เป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ ต่อไปครับอันนี้ของดีนะครับของดีแน่นอนนี่เหรียญพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศ นี่ครับพระพิฆเนศครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นทรงเครื่องนะครับเป็นเหรียญพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หากท่านใดสนใจจะบูชาเนี่ยก็ติดต่อที่ Facebook นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านพระพิฆเนศเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของความสำเร็จการมี เงินมีอำนาจนะครับแล้วก็หากใครที่สมัยเนี้ยทำสื่อหรือว่าเกี่ยวกับศิลปะต่างๆเหมาะอย่างยิ่งที่จะบูชาองค์พระพิฆเนศเพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะแล้วก็วิทยาการด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญที่น่าบูชามากๆนะครับ แล้วก็องค์นี้ นี่ อันนี้เป็นชุด box set นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์รุ่นบารมีคูณทรัพย์นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์ซึ่งมีพุทธคุณสูงมากนะครับท่านเป็นพระที่มีจิตใจเมตตาแล้วก็อบอ้อมอารี คอยเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหรียญนี้นะครับอยู่ในซองเดิมๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีการแกะแต่อย่างใดนะครับดังนั้นหากท่านใดสนใจเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับโอเค แล้วก็เหรียญนี้อีกเหรียญนึงนะครับ หลวงพ่อสนองอัตถโม นะครับวัดนครไทยวรารามนะครับหลวงพ่อสนองเนี่ยเป็นพระ จังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่เก่ง นะครับนี่เหรียญเป็นอย่างนี้ เป็นทรงอามลงยานะครับ ด้านหลังเป็นรูปหมูป่านะครับก็ ชื่อรุ่นก็เฮงนะครับมงคลบารมี นะครับก็หากใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะครับ ก็หากใครที่ดูอยู่แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด พระเครื่องวัตถุมงคลดีๆในราคาแบ่งปันนะครับสวัสดีครับ